วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นสายหน่อยเนอะเมื่อเช้านี่ตื่นแต่เช้า ตื่นมาตีสองอ่ะ กว่าๆตีสองสิบห้าส่งพี่แอนดี้ไงทุกคน ส่งพี่แอนดี้ นางจะไปเที่ยวนะคะจอยก็เลยตื่นแต่เช้า มาพร้อมนาง ก็จะก็ให้เขาไปเที่ยวเพื่อนๆเอ้ยเขาไม่ได้ไปเที่ยวนานละ จอยอยู่บ้านคนเดียวได้อยู่ ให้เขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยดีแล้ว ยามที่แบบว่า ถ้าเขาไม่กลัวเครื่องบินอ่ะเนาะเขาจะได้ไปเมืองไทยกับจอยได้เมื่อเช้านี้อากาศหนาวหนาว จอยก็จะทำอาหารแต่วันนี้พี่ทรายจะมาเล่นด้วยนะคะ ก่อนที่จอยจะไปทำงาน ก็พี่ทรายจะมาเล่นด้วย จอยก็จะทำเมนูเดี๋ยวจอยให้ดูนะทุกคนนะว่าเมนูอะไรวันนี้
จอยก็จะทอดปลาจ้ะทุกคน กินกันกับพี่ทรายทุกคนวันนี้ ปลาก็เอามาจากเมืองไทย แต่ปลาอันนี้มันไม่เหนียวนะทุกคนนะ มันกรอบตอนทอดออกมามันกรอบมันเคี้ยวง่ายจ้ะ เพราะบางทีอะจอยซื้อมาทุกคน มันเหนียวมันแข็งมันไม่กรอบไหม แต่ซื้อมาจากไอ้บางแสนเนี่ยนะ ตลาดไอ้เนี่ยของฝากบางแสน เขาเรียกตลาดหนองมนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพื่อนๆนะ ก็คือแบบว่า มันทอดออกมาแล้วอะรสชาติมันแล้วมันไม่เค็มมากไม่หวานมาก มันกำลังแบบพอดีอะจ้ะกินเล่นได้กินกับข้าวก็ได้อย่างเงี้ย แต่บางเจ้านี่ถ้าไม่หวานมากก็คือเค็มเลยเพื่อนๆ เค็มไม่พอแข็งเหนียวเคี้ยวยาก เคี้ยวทีนึงอะฟันแทบหลุดอะจริงๆยิ่งฟันเราไม่ดีด้วยเนาะกินของแข็งๆเหนียวๆโอ้ยบอกจะบอกเลยเพื่อนๆ มันทรมานมาก จอยก็ไม่ค่อยกินของไอ้ที่แข็งๆมากนะจอยกลัวฟันจอยมันโยกไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเราอายุมาก มากขึ้นเนาะมันก็เหงือกอะไรเงี้ยมันก็ ไม่เหมือนตอนเราเป็นสาวๆอะทุกคน จะกินอะไรเราก็ต้องระมัดระวังอะจ้ะเหมือนจะกัดผลมงผลไม้นี่ก็พยายามกัดแต่ไอ้ฟันฟันกรามแล้วนะฟันหน้าจะไม่ค่อยเอามากัดอาหารเท่าไหร่เพราะว่า กลัวฟันมันโยกกลัวฟันมันเอ็นเพื่อนๆเพราะว่าจอยรู้สึกว่าฟันจอยข้างหน้ามันเริ่มจะเอ็นไงตามอายุตามไอ้รูปหน้าเราแหละทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ จอยก็ทอด กินกันสองคนสามคนน้องแอนด้วยเพราะว่าน้องแอนยังไม่ได้ไปเที่ยวไงทุกคนนางๆก็จะไปวันพรุ่งนี้แต่พี่แอนดี้ไปแล้วจ้ะนะไปละ
แกงเปิดหน่อไม้ที่จอยทำแล้วเก็บใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ทุกคนเนี่ย ผักมันก็จะเละหน่อยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไอ้นี่ทุกคน มัน แกงแล้วก็เอามาอุ่นมันก็จะเละแต่จอยจะใส่บวบเพิ่มไปอีกจ้ะตอนจะกินเดี๋ยวจอยจะเอาบวบซูกินี่ใส่เพิ่มลงไปนะคะ ออกไปข้างนอกหน่อยแดดดีอยู่ซักผ้าตากเพราะเห็นบอกว่าฝนจะตกค่ะทุกคน เพียนดิไปเที่ยวฝากจอยกับเพื่อนบ้านนู่นได้เพื่อนเขานั่นแหละ บอกว่าดูจอยให้หน่อยนะอย่างเงี้ยนะยังห่วงเมียเด้เพื่อนเพื่อนเอ้ย เออ จับตาดูจอยหน่อยนะกลัวเราล้มอะไรอย่างเงี้ยจอยล้มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน โอ้มันหนาวเห็นไหมมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยเอ้ยมันเป็นน้ำแข็งเป็น น้ำค้างทุกคนนะใบเขาจะเป็นน้ำค้าง แล้วมันจะโตช้า เพราะกลางกลางคืนตอนนี้อากาศเย็นลงเยอะจ้ะนะ แต่กลางวันนี่ก็จะมีอากาศร้อนมั่ง ดูดิกำลังติดเนี่ย เห็นไหม หลายลูกเลย อย่างนี้เราจะมันจะมาดกช่วงไหนรู้ไหม ช่วงที่แบบว่า เข้าหน้าหนาว แล้วมันก็จะไอ้เนี่ยไป ตายไปจ้ะนี่ เอานี่เอาเก็บเลยทุกคนเราจะเก็บละ เพราะว่ามันจะแก่ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ เสียดายไม่ได้ นี่ เห็นไหมสองลูก เสียดายไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันแก่มันจะกินไม่อร่อย ต้องกินแบบอ่อนๆ มันถึงจะแซ่บ นะคะ ญาติจอยมาห้า ญาติจอยแล้วเนี่ยจะบอกไว้ก่อน ให้ให้พาไปไหนมานะพี่
เออ มีมีกันสองคนนี่ล่ะเฮ้ย
มีกันสองคน เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทางลัดบ่โอ้
เออเดี๋ยวนี้พวกเราเป็นคนไม่มีใครคบ
เออ <laughs> มีไผคบ
ไม่มีใครคบ
คบกันสองคน
คบกันสองคน พูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อนๆเอ้ย
เว้าเล่นนะจ๊ะเว้าเล่นกันเนาะ
เออ ก็เห็นกันสองคนบางคนเขาถามว่าไม่มีใครคบเหรอ ก็เห็นสองคน
เออ
เออ ว่างก็เจอกันอ่ะคนไหนว่างก็เจอ
แม่น
คน คนไหนไม่ว่างก็ไม่ได้เจอกันทุกคน
อืม
เออเสียงพี่ซ้าย
เสียงอีหยังเสียงนกบ่
หมาบ้านกอะไรล่ะ
เอาหมาบ่
เนี่ยมันอยู่ในรถน่ะ มันเรียกเจ้าของออกมาเถอะออกมาเถอะ
ที่ว่ามันเป็นนก
นกที่ไหนรู้ป่ะนกที่ไหนเหรออย่างงี้วะเนี่ยพี่สายเนี่ยหูใหญ่ละหอนใหญ่เลยเออ calm down Your mom calm down เอาอีนี่ minute เสียงหมาหาว่าเสียงนก พี่แอนดี้ไปไปเที่ยว พี่สายก็มาหาพอดีกลัวเหงา
เออเออ มันสิ Home Alone น่ะนะมันถือ
โหมาว่าจะ ไปนี่มาห้างมากันแล้วจะทุกคนนี้จอยก็จะ ทำกับข้าวสักหน่อย จะไม่ไปต้มใส่หน่อไม้แล้วแล้วผักมันจะเละไปกว่าเดิม จะไปหาไอ้บวบ ก็ไม่มีในห้าง ใส่เห็ดเพิ่มเอา
มีอะไรให้ทำไหม
ไม่มีหรอกพี่
จะล้างแต่เห็ดมันมา
เดี๋ยว ล้างเห็ดจะจะต้มเห็ดต่างหากถ้าไปต้มใส่กับผักนั้นมันก็จะเป็นซุปเลยพี่
เออ อืม
ก็จะล้างเห็ดแล้วก็ต้มต้มเห็ดสุกแล้วก็เอาไปเทใส่รวมกันนะนะ
อ๋อเออ
แล้วก็จะเปิดหม้อต้มนิดเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราไปต้มเลยกว่าเห็ดจะสุกอ่ะมันจะ
เออมันสิเละ
มัน ไอ้พวกผักมันจะเละกว่าเดิมเหมือนซุป
เออ
อืม แล้วทุกคน พากันออกไปธุระเสร็จแล้วก็ กลับมาก็เที่ยงพอดีนะพี่สาย
เออเที่ยงพอดี
หาของกินเลยเออ แกงหน่อแกงเปิดหน่อไม้ ใส่เห็ดเยอะๆก็แซ่บได้นะพี่
อืม แกงเห็ด
บวบดันไม่มีนะพี่สายที่ไปหาบวบไม่เอาไม่มี
แม่ พี่ พี่กินอันนี้ได้ใช้น้ำต้มน้ำหน่อย
อมเลย
จะเอาไหม
บอ
บอ
เยี่ยวเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนนี่
บอ
บอไม่ชา ชามาสมบัติ เอาเราไปเปิดทำไมตรงนั้นน่ะเนี่ยเดี๋ยวสิไปเปิดอีกอันหนึ่ง
พี่ก็คือกัน
อืม
เป็นแบบนั้นนะพี่นะ
เป็นบ้ากันพวกจอยเป็นบ้า
เออ
นู่นนู่นก็เก่ง ของดามานะคะ
เออ ดี
นี่นะนั่นแหละค่ะ
ต้องใส่ต้องไปใส่คู่กัน
เนาะแพ็ค
ให้เป็นทวินเออ
แพ็คแพ็คคู่ใช่ไหม
แพ็คคู่เออ
ช้างก็ที่หลังก็ใส่ช้างเหมือนกันนะดูทุกคน แซ่บ
เออพี่ทอดแล้วมื้อนี้แซ่บเยอะ
อร่อยอร่อยเนาะมันไม่หวานมากไม่เค็มเนาะ
อืม มันมันบ่มันบ่แข็งหอมเด้หรือมันใหม่บ่จอย
ไม่เค็ม ต้องใส่มันจะแบบใหม่แล้วไม่อับด้วย
เออ
คือไม่แข็งอ่ะ
มันมันกินแบบว่าบ่ได้แข็งแบบว่าบ่ได้หยำยากอะนะ
ไม่เหนียว
อืม
ไม่แข็งไม่
แบบไม่เหนียวเนาะเขาเอิ้นแบบบ่ได้หยำยาก
ดมดิ หอมหน่อไม้สดอย่างเงี้ยพี่
เออ การดมพอ
ดมพร้อมสิบอก ดมดมอ่ะพี่แอนดี้ไม่อยู่เอาอันนี้ไปพี่แอนดี้ไม่อยู่ใช้ไปเถอะ
ใจของบอดนะ
เพราะไม่พอนางกลับมาถ้านางอยู่นางก็ไม่ว่าหรอกแต่นางพูดเล่นไง
อืม เอาเรียน
อืม I'm it's mine นะ
อืม
ผัวจอยเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนไปเที่ยววันนี้ไปถึงแล้วแหละ เดี๋ยวนางก็จะส่งข่าวมาบอกจอย
อืม
ว่า you be alright แล้วนะ
เพิ่นไปจักคนกันจอย
แค่สองคน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เพื่อนพี่แอนดี้เขาจะไปเที่ยวคนเดียวไง
เออคนนี้เป็นบ่
เออเขาไปเที่ยวคนเดียวนี้เขาก็ชวนแอนดี้หลายรอบแล้วแหละนานนั่นแหละ เมียเขาก็ไม่ไปไงไปอ่ะไอ้ตรงที่แอนดี้ไปมันไม่แหล่งท่องเที่ยวเหมือนอาลีคันเต้นะทุกคนมันเป็นชนบท
เงียบเงียบเอออืม
มันเป็นชนบทมันมีก็จะไอ้ตรงที่เป็นบ้านเขามันมีสระว่ายน้ำอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาก็มีการไปดุงไปเดินได้ตามชายหงชายหาดอย่างเงี้ยมันเป็นชนบท บางท่านคงจะบอกว่าทำไมปล่อยกล้าปล่อยให้ผัวไปเนาะผัวจอยไปเถอะเขาจะ ถ้าคนมันจะอยู่ที่เนี้ยถ้าไม่ไปมันจะนอกลู่นอกทางมันก็นอกลู่นอก มันก็จะมันมันก็
โอ้ยไปไปบ่เป็นหยังหรอกแม่ดีว่าสิเป็นหยังล่ะนะ
เออ ใช่ไม่ถ้าถ้าบางคนลาดแล้วทำไมกล้าปล่อยให้สามีไปนะ
อืม
สำหรับจอยอ่ะถ้าแอนดี้จะมี เรื่องอย่างว่ามันมีตั้งแต่อยู่เนี่ยเพื่อนผู้หญิงมันเต็มไปวิ่งอ่ะ
เอออืม
เออไปวิ่งเต็มถ้ามันอยากจะมีคือมันอยากจะมีทำไงได้ทุกคนมันจะมีมันก็มีอ่ะ
อืมอยู่ไสก็มีคือเก่า
อืมเราก็ทำทำใจเนาะเขามีถ้าเขามีคนอื่นก็แปลว่าหมดรักเราแล้วแค่นั้นจบ
เออเออ
อืมอย่างนั้นแหละ นี่ก็ฟ้า
ชุดฟ้าเด้อืม
สีฟ้า
เออ
<laughs> ข้างนอกสีฟ้า
สีฟ้า
จอยกินน้ำมากไม่ได้นะมันเหมือนกรดไหลย้อนอะ
อืม
ร้อน แล้วก็ไปทำงานก็พี่สายก็จะไปส่งจอยที่ทำงานด้วยตอนขากลับก็ไอแอนไม่ไปรับก็ต้องขึ้นรถกับพ่อใหญ่จอนมาอย่างเงี้ยไม่งั้นก็เดินเอาไม้เท้าไปด้วย
อืม อืม
แค่นั้นแหละ พี่แอนดี้กลัวไอ้นี่ไงกลัวเมียแบบ อะไร เขาเรียกอะไรนะพี่สตุกบางอย่างอะนะเหมือนกับว่า
เออเออเออ
ติดขัดไอ้อะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
บอกเพื่อนนางบอกเพื่อนนางว่า เออ มันสังเกตจอยหน่อยนะ
เออคอยดูหน่อยนะเออ
นะคอยดูคอยจะเออคอยน่ะเห็นไหมล่ะพอพูดปุ๊บเนี่ยพี่ส่งข้อความมาแล้วเห็นไหมนะ
เออ
ส่ง Messenger มาให้จอยแล้วพี่แอนดี้ต้องใส่ถึงอืม
แอนดี้แอนดี้
นั่นแหละต้องไปถึงแล้ว แต่ว่าไปกับเพื่อนคนนี้จอยไว้ใจอยู่
อืม
ไว้ใจอะไรด้วยเขาดูแลแอนดี้อ่ะเพื่อนเพื่อนแม่ดูนะส่งมาใหญ่เลยเห็นไหมพี่ชาย
เออ
เห็นนะแอนดี้ไง
เออเออ
เดี๋ยวจอยจะโทรหาเขาแป๊บนึงนะทุกคน
บายบายบายพี่สาย พี่สายก็กลับละทุกคนมาส่งจอยที่ทำงาน เราจะนั่งตรงนี้ บาย คนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย